มีวิธีไหนหลีกเลี่ยงการปะทะมันบ้างหรือเปล่า
Love love ค่ะ love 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 love
เสียงพ่อผู้ใหญ่ถามไอลีขึ้นมา ด้วยสีหน้าแววตาเป็นกังวลไม่ต่างกัน
อ่านบ่ออกดอกจิ้มอย่างเดียวอ่านบ่ออกดอก
เพราะถึงพ่อผู้ใหญ่จะจัดเจนเรื่องเดินป่า แต่ป่าทางหมู่บ้านก็ไม่เคยเจอไอ้เขี้ยวตันตัวใหญ่เป็นๆสักครั้ง
ต้อนรับคุณ thank you ค่ะ เขาต้อนรับคุณ ต้อนรับทุกคนเด้อค่ะต้อนรับทุกคน
ไม่รู้ว่าจะล้มมันได้หรือเปล่า จึงต้องหลีกเลี่ยงการปะทะไปก่อน เข้าไปใกล้ๆอีกหน่อย
ไม่มีเพลง
ค่อยปีนขึ้นบนต้นไม้ เพราะเราต้องผ่านทางนั้น
เต้นในดอก
อ้อมอีกทางก็เป็นป่าน้ำ
ไม่มีเพลงเต้นในดอก
อีกทางก็รกเกินไป มีแต่รอยด่านสัตว์เล็กๆ สิ้นเสียงไอลีทุกคนตกลงตามนั้นค่อยๆเดินกันไปจน
Thank you ค่ะ thank you thank you very much ค่ะ
เห็นตัวมัน
อย่างก็
ในระยะสัก 20กว่าก้าวจึงปีนขึ้นต้นไม้รอมันไปอย่างเงียบๆ
นมกับหัวใจ นมกับหัวใจ
แต่ก็อึดอัดด้วยนิสัยพรานที่สัตว์ใหญ่อยู่ตรงหน้า
นมกับหัวใจ
ทั้งเขี้ยวหรือบางส่วน
ฉันไม่รู้คุณกำลังพูดอะไรแต่คุณ
หากเราเขี้ยวถลายคงได้หลายบาท
เซ็กซี่มาก
แต่ต้องอดทนกัน ไว้เพราะเป้าหมายที่ติดตามนั้นสำคัญกว่า
Thank you ค่ะ I know ภาษาอังกฤษนะพูดไม่ได้เลย
เดินต้นไม้ทำให้ทุกคนมีเวลา มองความ
มอง